สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ วันนี้แม่น้องฟีนจะมาสอนคลิปว่า ดูเวลายังไงว่าเราดูของใครกี่ชั่วโมง ในแอปของเราอะไรประมาณนี้โอสายเข้าค่ะ เดี๋ยวนะคะ ตอนแรกเราก็มีแอป YouTube กันทุกคนเนาะค่ะ ก็เข้าไปที่ YouTube นะคะเดี๋ยวนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เข้าไปที่ YouTube นะคะ เผื่อเรามีช่องเยอะอย่างเงี้ย เออขอโทษนะคะ ช่องคนอื่นเด้งมาเนาะเรามีช่องเยอะเราก็ สลับช่องหรือช่องอะไร โอ้ยข้อความเข้าเยอะมากเลยค่ะ เราก็กดไปเนี่ยที่รูปของเราเลยค่ะ รูปของเราเนาะค่ะ กดไปค่ะ มันก็จะมีบอกว่าช่องของคุณ YouTuber Studio เวลาในการดูนี่เราเข้าไปตรงนี้นะคะ เห็นไหม ตอนนี้เรายังไม่ดูใครเนาะ เรายังไม่ดูใครก็ไม่มีชั่วโมง แต่ว่าถ้าเราดูใครแล้วเราก็มาเช็คที่เดิมนะคะ เราก็มาเช็คที่เดิม แล้วข้างล่างของเรานี้มันก็ อันนี้ใช้ได้เฉพาะโทรศัพท์นะคะ แท็บเล็ตใช้ไม่ได้แต่ว่า โทรศัพท์อันอื่น เราดูในแท็บเล็ตแล้วเรามาเปิดช่องที่ในโทรศัพท์ที่นี้ เราก็สามารถเช็คได้เหมือนกัน คือเปิดสลับช่องนะคะ ดูว่าช่องไหนเราจะใช้ดูเนาะค่ะ เราก็ดูได้เหมือนกันค่ะ แล้วเราก็ เนี่ยถ้าเนี่ยคลังวิดีโอ เนี่ยประวัติการเข้าชมนะคะ ประวัติการเข้าชมแต่ก่อนเรามีเรามีประวัติแล้วเนาะเรามีประวัติแล้วเราก็จะลบประวัติ อันนี้คือเราเราเรากดโดนนิดนึงเนาะค่ะ ถ้าลบประวัติเราก็จะกดตรงเนี้ยที่สามเหลี่ยมปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ กดไปค่ะ เห็นไหมคะ คือมันขึ้นมาอย่างนี้คือเรายังไม่ได้ดูคือเรากดโดนไปเฉยๆมันไม่มีเวลาขึ้นนะคะ ปกติมันจะไม่มีเลยนะคะ เรากดล้างก็ได้นะคะลบประวัติการดูคืออันนี้เรายังไม่ดูพอเรากดเข้าไปนะมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ค้นหาประวัติการดูแล้วเราก็ไปที่ในหัวลูกศรเนี่ยค่ะ เนี่ยประวัติการชมเราเข้ามาตรงนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีแล้วเราจะกลับไปที่ช่องเราก็กดหน้าแรกนะคะหน้าแรกค่ะ ในโทรศัพท์นะคะ เห็นไหมหน้าแรกเราเข้ามาตรงไหนเนี่ยหน้าแรกอืม หน้าแรกเราก็รูปมีรูปเราก็กดตรงรูปเรานะคะกดตรงรูปเรานะคะ นี่ค่ะ กดออกไปเวลาในการดูค่ะ ไม่มีค่ะ ถ้าเราจะเช็คว่าเรามีอะไรค้างอีกหรือเปล่าให้แน่ใจเนาะ ก็ประวัติการเข้าชมคือกดคลังวิดีโอนะคะเนี่ยมันก็ไม่มี มันก็ไม่มีนะคะ ตามนี้ล่ะ ถ้าเราจะเข้าหน้าแรกเนี่ย เราสามารถสลับบัญชีดูบัญชีอื่นก็ได้ ถ้าเรามีช่องหลายช่องเนาะ เราก็กดตรงนี้ เราก็ไปที่สลับบัญชี อ้าว สลับบัญชี บัญชีไหนคะ บัญชีเจ็ดใช่ไหมคะ เออ ขึ้นมา ขึ้นมาเราก็เช็คตรงเดิมอีกค่ะ เช็คตรงเดิมอีก กดตรงรูป แล้วมันก็จะมีเวลาในการดู บัญชีนี้มีดูไหม เนี่ย บัญชีนี้เราดูสองชั่วโมง คือเราดูของคนอื่นแล้ว เราล็อกอินกับโทรศัพท์อื่น อืม ประวัติการเข้าชมค่ะ เนี่ย ก็ตามนี้แหละค่ะ ขอโทษนะคะเจ้าของคลิป แล้วเราก็ล้างก็ได้ค่ะ ล้าง ล้างประวัติตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้ การควบคุมประวัติเนี่ยมันจะบอกว่าการควบคุมประวัติ เราก็ล้างการดู ล้างการค้นหา อืม เราดูของใครเนาะ เราไม่อยากเก็บขยะทิ้งไว้นะคะ อืม ก็แม่น้องฟีนก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ง่ายๆมากเลยค่ะ เนี่ย เข้าไปดูในประวัติการดู นี่เห็นไหม แล้วเนี่ย เราจะแน่ใจก็คือ เนี่ยตรงนี้การค้นหาเราไม่มีใครดูแล้วเราล้างให้มันสะอาดไว้ทุกคืนทุกวันเนาะค่ะ แล้วเราจะเข้าหน้าเราเนี่ย เออ เราก็ดูอย่างเงี้ย อืม เห็นไหม มันตรงนี้มันจะจะขึ้นว่าติดตามใครเนาะค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดสับตะไคร้กดกระดิ่งให้แม่น้องฟีนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ